หลังจากก่อนหน้านี้นักแสดงสาวอารมณ์ดีเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ได้ออกมาแถลงข่าวกรณีที่ผู้จัดการส่วนตัวในขณะนั้นคือนางสาวฐานิตาปิ่นน้อยหรือแม่ชีจูดใช้ชื่อของตนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงธุรกิจทัวร์เสียหายสูญเงินนับล้านบาทต่อมาอดีตผู้จัดการได้นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับเฟี้ยวฟ้าวในข้อหาหมิ่นประมาทเช่นกันล่าสุดสาวเฟี้ยวฟ้าวได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว @feawfoaw เกี่ยวกับสาเหตุการปลดอดีตผู้จัดการออกจากบริษัทว่าขอประกาศณที่นี่เนื้อที่ทางอิมได้ให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอดีตผู้จัดการเฟี้ยวฟ้าวออกจากงานในบริษัทและผู้จัดการส่วนตัวความจริงและเหตุผลคือ 1. ไม่มีการทะเลาะเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดแต่เนื่องจากพบว่าอดีตผู้จัดการได้ทำทุจริตยักยอกไม่ซื่อสัตย์จึงทำการให้เขาออกจากการเป็นผู้จัดการในเรื่องงานที่ผ่านมาในธุรกิจทัวร์ทั้งไทยและต่างประเทศ organizer ผลิตรายการงานประชุมสัมมนาการค้าคอนเสิร์ตต่างๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความจริงคืออดีตผู้จัดการไม่ได้เป็นหุ้นส่วนหรือร่วมหุ้นใดๆในบริษัทอิมเลยเพราะอิมทำสายงานนี้มานานกว่า10 ปีแล้วและอิมเป็นเจ้าของกับพี่ชายแท้ๆเท่านั้นขอย้ำอีกครั้งคะ ว่าอดีตผู้จัดการเป็นเพียงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกจ้าง มีหน้าที่ประสานงานเท่านั้นวงเล็บปิดอดีตผู้จัดการหมิ่นประมาทสร้างความเสียชื่อเสียงให้กับอิมและบริษัทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซึ่งสร้างความเท็จทั้งสิ้นเพื่อให้บุคคลอื่นคล้อยตามและเข้าใจอิมผิดโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอิมจึงขอดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อให้หยุดในสิ่งไม่ดี